เอาละครับผมกล่าวสวัสดีช่องเราต่อสู่ช่องซิกนายตอนนี้เราก็อยู่กับเกม ThaiMon2025 กันนะครับผมเกมโปเกมอนมีภาษาไทยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เล่นในคอมพิวเตอร์นะฮะผมก็เล่นในคอมเหมือนกันเนาะสามารถโหลด Emulator มาก่อนได้เลยนะครับผม LD Player Nox Player BlueStack โหลดไฟล์ APK มาลงเล่นได้เลยท่านผู้ชมเพราะว่าผมก็เล่นในคอมเหมือนกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะฮะมีอัปเดตใหม่นะครับผมทุกวันอังคารเนี่ยไทมอนจะมีอัปเดต patch นะครับผมนะประจำวันอังคารทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์เลยท่านผู้ชมประจำวันอังคารที่2กันยานะครับผมนะรอบนี้เนี่ยมีเพิ่มเข้ามาใหม่เป็นกิจเติมเงิน50เท่านะครับผมนะแต่จัดอันดับเติมเงินจบไปแล้วนะฮะจัดอันดับเติมเงินเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายแบบสุลต่านเติมเยอะๆอะไรประมาณเนี้ย1,000 2,000 3,000 5,000 10,000 100,000 1อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะเติมช่วงที่มันเป็นจัดอันดับเติมเงินอ่ะจะคุ้มเพราะว่าได้ point เยอะมากนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นเป็นสายงบน้อยนะครับผมนะเติมแค่แบบ300 500 1,000มันไม่ติดอันดับอยู่แล้วนะครับผมนะมันอาจจะแบบอันดับอาจจะแบบอยู่ต่ำๆหน่อยหรือแบบแทบจะไม่ติดเลยอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมนะเติมช่วง50เนี่ยคุ้มที่สุดโดยส่วนตัวของผมนะ50เนี่ยคุ้มที่สุดเพราะว่าจัดอันดับยังไงเราก็ไม่ติดอยู่แล้วไงเราเอาตรงนี้ดีกว่านะท่านผู้ชมนะหมดเขตวันที่8กันยานะฮะเวลา 23.59 เนาะก็ประมาณ 5:59 นั่นแหละ7วันพอดีเป๊ะเลยคนดูไทมอนพาสซีซั่น7มาแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับผมนะสำหรับไทมอนพาสซีซั่น7นะฮะของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 200,000 point โอ้โหไอตัวสายเติมน้อยของผมน่าจะต้องได้จัดอีกแล้วนะครับผมนะแล้วก็มีฉายานะครับผมเป็นฉายาพาร์ทเนาะซีซั่น7นะฮะ speed เป็น speed โจมตีเวทนะครับผมนะ SP ATK นะฮะ 8% แล้วก็มี HP 5% นะครับผมโบนัส damage อีก 5% แล้วก็ Trainer Pass นะครับผมนะไอตัวโอนี้นะฮะเป็น P ATK ว่ะอันนี้เป็นโจมตีกายภาพนะครับผมนะ 8% เช่นกันแล้วก็เลือด 5% ลด damage 5% นะฮะแล้วก็จะมีทางด้านของเทรนเนอร์เชเลนนะครับผมนะโจมตีเวท 8% นะฮะเป็น SP ATK เนาะแล้วก็เป็นโบนัส HP นะครับผมนะ 5% โบนัส damage อีก 5% ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหตู้ใหม่มาแล้วคนดูจากเดิมจะเป็น Origin Mew นะครับผมนะแต่ในรอบนี้เป็นน้องเดียนซี่โอ้โหตู้ที่2อัปเดตมาแล้วใครอยากได้เดียนซี่ไปทำร่าง Mega นะครับผมนะสามารถประมูลได้เลยนะฮะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่5กันยาเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะท่านผู้ชมนะแพ็คตัวละครสุดคุ้มนะฮะ V3 อัปเดตเข้ามาแล้วเช่นกัน โอ้โหแพ็คนี่คือแบบเข้ารัวๆเลยนะแต่แพ็ค V123 เนี่ยแต่ละอันนี้คือคุ้มมากเลยที่ผมเปิดให้ดูเนาะนอกจากลดราคาแล้วยังได้ของแถมฟรีอีกด้วยนะคนดูนะ โอ้แต่ว่ามันถึงแค่วันที่4กันยานะคนดูมันมาแค่2วันเองนะใครจะซื้อต้องรีบซื้อนะเนี่ยเพราะว่าวันนี้วันที่2เนาะ3 4อ่ะประมาณ2วันนะครับผมแพ็คจำกัดเวลาเบนโตะจำกัดเวลาดาวจำกัดด่วน VIP 12 18 นะฮะบอลจุกๆสลักนะผมเป็นสลักประดับจุกๆนะครับผมนะรวมไปถึงเทรนเนอร์เทพตัวใหม่นะร้านค้าพิเศษเทรนเนอร์ ลานาลีน่านะครับผมนะลานาลีน่านะฮะแล้วก็จะมีทางด้านของ เติมเงินรายสัปดาห์เนาะจนถึงวันที่8นะก็7วันพอดีแล้วก็รายเดือนนะฮะจนถึงวันที่29กันยา68เนาะ login รายเดือนเนี่ยเดือนที่9จะเพิ่มเศษสมาเซนต้าหรือว่าหมาดาบนะครับผมนะไม่ใช่สิซามาเซนต้านี่มันหมาโล่นี่หว่าหมาโล่หมาโล่หมาแดงนะครับผมนะซามาเซนต้าเนี่ยจะเป็นหมาโล่นะฮะแทนเพชรอีกด้วยรวมไปถึงเปลี่ยนตู้อัญเชิญนะครับผมนะเป็นโปเกมอนระดับ S บวกมานาฟี่นะครับผมแล้วก็เกลดิโอนะครับผมนะเกลดิโอนี่น่าจะเป็นไอตัวม้าน้ำนะครับผมมานาฟี่ก็ไอตัวน้ำเช่นกันอุ้ยรอบนี้ธาตุน้ำมา2ตัวเลยคนดูแล้วก็แปล skill นะครับผมนะแก้ไขแปล skill คู่มือคู่ต่อสู้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะฮะอย่าลืมแท็กเพื่อนๆมาร่วมสนุกไทมอนกันเยอะๆนะครับผมนะไทมอน2025นั่นเองอย่าลืมนะครับผมใครไม่ได้เข้ากลุ่มนะกิจกรรมเนี่ยแจกเยอะมากเลยสายฟรีหรือว่ามือใหม่ทั้งหลายแหล่เนี่ยอยากได้ของฟรีไปเข้ากลุ่มนะครับผมนะทางด้านของแอดมาเบลเนี่ยมีกิจกรรมแจกเยอะมากเกือบทุกวันนะเอางี้ดีกว่านะครับผมนะฉลองครบรอบกลุ่มฉลองออนไลน์นะครับผมนะแล้วก็มีกิจกรรมนะฮะเขาเรียกว่า โปเกมอนที่ชื่นชอบอะไรประมาณนี้นะครับผมนะกิจกรรมอะไรต่างๆนานาไลค์แชร์นะครับผมนะเยอะแยะมากมายเลยอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยกลุ่มก็ชื่อเดียวกันกับชื่อเกมนี่แหละไป search ในแอปฟ้าเจอเลยนะท่านผู้ชมนะหรือว่าใครอยากจะ กดตรงข้างล่างเติมเงินก็ได้นะคนดูนะข้างล่างเติมเงินก็จะมีเข้ากลุ่มเช่นกันนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นี่ฮะโอ้โหลูนาลีน่าครับผม status เนี่ยจะเป็น SP ATK จะเป็นโจมตีเวทนะคนดูนะ 15% อันนี้เดี๋ยวผมซื้อแน่นอนนะท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงแล้วก็ SP Def 15% ลด damage PVP อีก 10% โอ้โห ไม่ซื้อได้ยังไงสุลต่านส่วนใหญ่จะซื้อกันนะอันนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นแพ็คโปเกมอนที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นแพ็คประมูลนะฮะไม่ใช่แพ็คดิเขาต้องเรียกว่ากิจนะครับผมนะเป็นกิจประมูลนะฮะน้องเดียนซี่แต่เป็นร่างระดับ S ธรรมดานะครับผมเป็นร่างระดับ S ธรรมดาแต่เราสามารถเอาไปทำเป็นร่างเมกาได้นะครับผมนะไปพัฒนาเป็นร่างเมกาได้ทีหลังนะฮะแล้วก็ ทางด้านของกิจกรรมนี่ฮะ V3 ปรับแต่งนะครับผมนะปรับแต่ง V3 อันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมนะได้ของเยอะได้ของฟรีใครที่แบบว่าอยากจะได้ทั้งของเยอะของฟรีของลดราคานะครับผมนะตอนนี้มาไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับกล่อง V3 เดี๋ยวเราพาไปดูนะว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างในรอบนี้แล้วก็อันนี้ครับผมโปรโมชั่นเติมเงินอย่างที่บอกไปเนาะใครที่รู้ตัวเองว่าไม่ได้เป็นสายเติมหนักแบบเติมแบบจ๋าๆเป็นสายสุลตงสุลต่านอะไรอยู่แล้วเติมช่วง50เท่าเนี่ยคุ้มที่สุดนะครับผมนะเพราะว่ามันไม่ติดอันดับอยู่แล้วนะครับผมนะเราเติมช่วงนี้ดีกว่าอันนี้จะเป็น Battle Pass Season 7 ที่เราจะดูกันแล้วก็อันนี้ตัวเก่าตัวซันนะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูทางด้านของ ตู้ประมูลก่อนเลยก็แล้วกันในรอบนี้นะฮะ แน่ตู้ประมูลในรอบนี้จะเป็นน้องเดียนซี่แล้วก็ของด้านล่างโอ้โห ของด้านล่างตัวนี้มันเป็นไอตัวอะไรวะเนี่ย มาเลเนีย ใช่ไหมมาเลนี่ ผมมียังวะมันคือตัวอะไรวะเนี่ย โปเกเด็ก บางครั้งบางทีอ่ะเราต้องหานะเว้ยไอตัวพวกนี้คนดูเพื่อที่จะมาเปิดแบบภาพนะเพราะว่าบางตัวเนี่ยเห็นป่ะมันได้ speed มา 1% เลยนะ เป็นบางตัวนะคนดู แต่เราต้องหาไงจำเป็นต้องหา เนี่ยตัวไหนที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่หรืออะไรเงี้ย เราต้องหาให้ครบอ่ะ ตัวไหนที่เราหาไม่ครบนี่คือแบบ พลังโจมตีมันหายไปเยอะนะครับผมนะพลังโจมตีมันหายไปเยอะเห็นปะเนี่ย speed บวกทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งอย่างเงี้ย2ตัวก็ 2% 10ตัวก็ 10% แล้วนะเว้ยคนดูมันได้เยอะนะครับผมนะ เดี๋ยวผมอาจจะเอาตัวข้างล่างนะฮะสุ่มไปก่อนเผื่อเอาตัวข้างล่างไม่แน่ใจว่ามีหรือยังเดี๋ยวค่อยไปหากันละกันอันนี้นะครับผมนะตู้น้องเดียนซี่ใครอยากจะพัฒนาร่างเมกาก็กดตรงนี้เห็นคนดูถามใต้เม้นอยู่ว่าพี่พัฒนาร่างเมกากดตรงไหนกดตรงนี้เลยนะครับผมนะเห็นไหมไอ้ตรงที่มันเป็นไข่เนี่ยใกล้ๆกระเป๋าเนี่ยพัฒนาแล้วก็พัฒนาเมกาแต่มันจะเปิดช่วงเลเวล60ถึง80นี่แหละผมจำไม่ได้ว่าเลเวลเท่าไหร่เหมือนกันนะคนดูนะเนี่ยมันจะสามารถพัฒนาร่างเมกาได้แล้วก็หาหินตรงเนี้ยผมทำคลิปบอกไปหมดแล้วกดแปลงนะครับผมนะแล้วก็เอาโปเกมอนที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยมากดแบบนี้แล้วก็แปลงไปได้เลยมันก็จะได้เป็นหินมานะครับผมนะไอ้ตรงนี้เหมือนกันเอาทางด้านของเศษโปเกมอนที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยมาแปลงนะครับผมนะมันก็จะได้เป็นเศษของโปเกมอนตัวนี้แล้วเราก็อัพดาวให้มันถึงเนาะอัพดาวถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยเอามาใส่แล้วก็เอาทางด้านของทรัพยากรให้มันครบนะฮะกดพัฒนาได้เลยสำหรับสายฟรีแล้วก็มือใหม่ทั้งหลายแหล่นะครับผมที่ถามผมมาในเม้นต์เนาะกดตรงนี้นะรูปไข่แล้วก็พัฒนาร่างเมกาเดี๋ยวไปดูทางด้านของตู้ใหม่นะครับผมมานาฟี่ฮะนี่เป็นตัวธาตุน้ำทั้ง2ตัวเลยนะท่านผู้ชมนะ เป็นมานาฟี่กับน้องเกียวดิโอนะครับผมนะอ่านผิดอ่านถูกไม่รู้นะอย่างที่บอกไปโปเกมอนนี่โอ้โหไม่ได้ดูจริงๆคนดูดูตั้งแต่ตอนสมัยเป็นเด็กน้อยนะครับผมนะพวก พัฒนาร่างเมกายังไม่มีเลยนะคนดูตอนนั้นอ่ะออกช่วงช่อง โมเดิร์นไนน์การ์ตูนนะครับช่อง9สมัยก่อนเนาะนี่อันนี้จะเป็นทางด้านของแพ็คเลือกนะครับผมแพ็คเลือกเนี่ยจะมีนี่เลยโอ้โหกล่อง อาวุธนะครับผมนะกล่องอาวุธกรอบโปรไฟล์แล้วก็อันนี้แล้วแต่เราแต่สีชมพูเนี่ยหายากสุดเอาสีชมพูก็ได้อันนี้ 3,000 นะส่วนอันนี้ 6,000 นะ 6,000 เนี่ยจะมีกล่อง V1 V2 นะครับผมนะ V2 เนี่ยดีสุดแล้วก็ V3 V4 นะครับผมอันนี้เนี่ย มันแล้วแต่เรานะครับผมนะแต่ผมว่า V3 มันน่าจะดีเพราะว่ามีน้อง วิตินี่นะครับผมนะแล้วก็มีกวางด้วยนะฮะแล้วก็อันนี้หมาดาบหมาโล่นะครับผมนะส่วนอันนี้เนี่ยแล้วแต่เราเลยจะเอาอันไหนก็ได้แล้วแต่ว่าโดยส่วนตัวนะ โอ้ไม่ดีสักอันเลยว่ะคนดูไอ้กล่อง V5 V6 อ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ชอบอันไหนก็เอาอันนั้นก็แล้วกันนะคนดูนะชอบอันไหนก็เอาอันนั้นเลย อันนี้กล่อง 12,000 กล่อง 12,000 โอ้โหกรอบโปรไฟล์ กรอบโปรไฟล์แล้วก็จะมีทางด้านของอัพเรือแล้วก็ของอัพ rune แล้วก็โปเกบอลนะครับผมนะอันนี้ 12,000 อันนี้ก็ 12,000 เหมือนกัน อัพเลเวลโปเกมอนนะครับผมท่านผู้ชมแล้วก็มี skin มีบอลนี่มีบอลมีพวกเศษนะครับผมนะอยู่ที่เราเลยแล้วก็ของอัพเรือของอัพ rune ของอัพ rune เนี่ยหายากนะครับผมนะแล้วก็อันนี้ 20,000 20,000 เนี่ยจะเป็น เทรนเนอร์นะครับผมเทรนเนอร์ผมเปิดไปหมดละไอตัวพวกนี้ แล้วก็มีบอลแล้วก็มีไอตัวพวกนี้เทรนเนอร์เนี่ยผมว่าซื้อตรงเนี้ยคุ้มกว่านะไอตัวเนี้ย 20,000 ผมว่าถ้าไปซื้อเองอ่ะน่าจะแพงกว่านี้ท่านผู้ชมเพราะว่าไอของเนี่ยมันเป็นของที่แบบคุ้มนะครับผมนะคุ้มกว่าไปซื้อแพ็คอ่ะเดี๋ยวผมไปเปิดดูซิว่าเทรนเนอร์นะครับผมนะ ราคามันจะประมาณเท่าไหร่ มีหรือเปล่าวะเนี่ยในนี้ ตรงนี้อ๋อนี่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 30,000เห็นปะราคา 30,000นะฮะ30,000 point แต่เราสามารถหาซื้อเนี่ยได้จากตรงนี้เลยในราคาเพียงแค่ 20,000 point ลดไป 10,000 ไม่พอได้บอลฟรีมาอีกเท่าไหร่เนี่ย85 ลูกนะครับผมนะแล้วก็ได้ของอัพตรงนี้อีก 1,300 อันเนี้ยยังไงก็คุ้มอย่างที่ผมบอกไปเนาะไอเนี้ยคุ้มที่สุดแล้วแล้วอันนี้ 20,000 point ครับผมได้ของพัฒนาร่าง mega นะฮะ100 ลูกแล้วก็เราสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะพัฒนาร่าง mega ตัวไหนนะครับผมนะใครที่อยากปั้นตัวถึกกระดักไว้เชลเลมนะครับผมนะใครที่อยากปั้นทางด้านของตัวที่แบบ เพิ่ม speed อยากให้ speed ออกเร็วก็ ซื้อวานไปได้เลยปาวานเนี่ยช่วงเริ่มต้นน่ะเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับผมนะมี skill คุกน้ำด้วยแล้วก็ตัวที่มีปาวานกับไม่มีปาวานเนี่ยคือแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยตัวที่มีปาวานเนี่ยนะครับผมนะทีมของเราจะได้ออก skill ก่อนตัวที่ไม่มีปาวานเนี่ยจะได้ออก skill ทีหลังส่วนไอตัวที่มีทางด้านของไวท์เชลเลมเนี่ยมันจะแก้ทางดักเชลเลมได้เพราะว่าเวลาดักเชลเลมผ่าไวท์เชลเลมอ่ะดักเชลเลมจะตายเองเพราะว่าไวท์เชลเลมสะท้อนมันแรงนะครับผมนะก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าชอบตัวไหนเนาะชอบ speed ก็เอาปาวานแต่ถ้าชอบสะท้อนก็เอาไวท์เชลเลมได้เลยนะครับอันนี้เป็นทีมเผาไหม้แล้วก็อันนี้เป็นทีม damage เนาะแต่โดยส่วนตัวของผมอ่ะผมชอบวานมากกว่าอันนี้ประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้เป็นของพัฒนาร่าง mega แต่เราต้องไปหาตัวละครมันอยู่ดีแหละนะครับผมนะเราต้องไปเปิดกล่องหาตัวละครมันอยู่ดีแล้วก็อันนี้ 54,000 54,000เนี่ยได้บอลนะครับผมนะมา100อันนี้จะเป็นด้านของ ticket นะครับผมสามารถเอาไปแลกเป็นอาวุธนะครับผมนะที่เราชื่นชอบได้เลยนะฮะแต่ต้องสะสมให้ได้ประมาณ25 ticket นะครับผมท่านผู้ชมแล้วก็อันนี้เป็นกล่องเห็นไหมเป็นกล่องเนี่ยเราสามารถสุ่มได้เลยนะฮะพอเราสุ่มไปปุ๊บเนี่ยเราจะได้เป็น ticket ด้วยนะท่านผู้ชมนะเนี่ยเห็นไหมจะได้เป็นทางด้านของ ticket ด้วยผมว่านะ เนี่ยเรากดไปปุ๊บเอ้ยแต่ไอ้กล่องนี้มันเปิดไปแล้วมันน่าจะไม่ได้ ticket นะคนดูนะมันน่าจะได้เป็นกล่องไปเลยนะครับผมแต่ไอ้กล่องที่ได้ ticket เนี่ยคือต้องไปซื้อจากตรงนี้เท่านั้นต้องไปซื้อจากตรงนี้แบบนี้นะครับผมนะอาวุธตำนานไอ้ตัวพวกเนี้ยเนี่ยเห็นปะแบบเนี้ยมันถึงจะได้ ticket นะครับผมนะแต่อาวุธตำนานแบบเนี้ย มันไม่ได้ ticket แบบนี้นะมันจะได้เป็นกล่องไปเลยประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมนะ นี่แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมอันสุดท้ายเนี่ยก็นี่เลย กล่อง V1 จนถึง V9 แล้วแต่เรา อันไหนดีสุดก็ น่าจะเป็น2อันนี้นะแต่ต้องมีตัวละครนะ2อันเนี้ยหายากสุดแล้วก็ดีสุดตัวละครแบบเก่งแบบก้าวกระโดดเลยอันนี้จะเป็นของบิสาดคิงอันนี้จะเป็นของ ทางด้านของน้อง เดียก้านะครับผมนะเดียก้าไอตัวหยุดเวลาแล้วก็อันนี้60,000 60,000อันนี้เนี่ยคุ้มนะครับผมนะผมบอกไปแล้วนะจาก 90,000 point อ่ะเหลือ 60,000 แล้วก็ได้อันนี้ฟรีได้อันนี้ฟรีนะครับผมนะเนี่ยเลือกได้เลยเอาอันไหนก็ได้อันนี้ก็ฟรีนะครับผมนะในราคาแค่ 60,000 จาก 90,000 นะครับผมลดราคาไม่พอได้ของรางวัลเยอะกว่าเดิมอีกด้วยนะครับผมแล้วก็ทางด้านของกิจเติมเงินในรอบนี้นะครับผมนะเอ้ยเดี๋ยวผมไปซื้อทางด้านของเทรนเนอร์ก่อน เทรนเนอร์ในรอบนี้เนี่ยอุ้ยนี่ไงแพ็คจำกัดเวลาที่จะอัปเดตเข้ามาแค่3วันนะครับผมนะเหลืออีก2วันกว่าๆนะฮะแพ็คจำกัดเวลาที่เขาประกาศกันมาเนาะอันนี้คุ้มนะครับผมนะ นี่มีซื้อทันทีนะฮะอันนี้ได้เป็นบอลกับโปเกมอนอันนี้ของ V12 นะครับผมท่านผู้ชม V12 อันนี้ 30,000 point นะฮะแล้วก็อันนี้เนี่ย V18 นะท่านผู้ชม V18 เนี่ยได้ 10,000 โอ้คนดู 250,000 เดี๋ยวอาจจะต้องไปเติมเพิ่มว่ะ 250,000 point นะคนดูนะแล้วก็อันนี้เนี่ย สำหรับคนที่ไม่มี VIP นะฮะเฮ้ยไม่ดิไอตัวนี้เป็นของแพ็ค V18 คนที่ไม่มี VIP 18 ก็น่าจะซื้อได้นะไอตัวเนี้ย คนที่ไม่มี VIP 18 ก็น่าจะซื้อได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีทางด้านของ อันนี้บอลแล้วก็อันนี้เป็นของอัพประดับนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวขอแบบอนุญาตเปิดอีกหน้าจอหนึ่งเพื่อเช็คความชัวร์ก่อนว่าID สำรองของผมเนี่ย มีแพ็ค V18 หรือเปล่า โอ้ไม่มีคนดูไม่มีนะครับผมนะเดี๋ยวผมสลับไปให้ดูนะฮะอันนี้จะเป็นจอของ ตัว VIP 13 ของผมนะฮะ VIP 13 ของผมเนี่ยจะมีแค่ V12 นะครับผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะจำกัดแค่คนที่ VIP ถึงแล้วเท่านั้นเนี่ยอันนี้ของผม V13 ไงมันเป็น ID แบบ ID เติมน้อยนะครับผมนะ อันนี้ ID เติมหนักนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วแหมเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดว่าดอกบอกคนดูผิดไปนี่เรียบร้อยเลยโดนด่าเลยนะคนดูนะ ข้อมูลแบบไม่ชัดเจนนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะกดผิดกดผิด นี่นะฮะ นี่แล้วก็ ทางด้านของ ตัวเทรนเนอร์ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นี่เลย 35,000นะครับผมนะ 35,000จะเป็นน้อง ลานาลิน่านะครับผมนะเราซื้อไปเลยโอ้ยพวก damage PVP อะไรต่างๆนานา ตั้ง 10% ไม่เอาได้ยังไง ไอตัวพวกนี้เนี่ยถ้าไม่มีอ่ะคือไม่เก่งเลยนะคนดูนะสุลต่านเขาต้องเปิดกันทุกตัวเนี่ยบางตัวผมยังไม่ได้เปิดเลยเห็นปะเดี๋ยวต้องไปไล่เปิดนะครับผมนะไอตัวพวกนี้เดี๋ยวต้องไปไล่เปิดทีหลังพวกแบบภาพอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเราเปิดอันนี้ก่อนเนี่ยเห็นปะได้ SP ATK 15% SP Def 15 แล้วก็ลด damage PVP 10% นะแล้วกดไปเลย ไอตัวพวกนี้ต่อให้เราไม่ใส่อ่ะมันก็ได้ status นะ status พวกนี้เราเปิดกี่ตัวก็ได้นะครับผมนะ status เนี่ยมันจะรวมให้เราหมดเลยนะครับผมท่านผู้ชม นี่มันจะรวมให้เราหมดเลยนะครับเอ้ยโบนัสรวมของตัวเทรนเนอร์มันดูตรงไหนวะเนี่ยผมลืมละ จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่า โบนัสรวมอ่ะมันรวมทั้งหมดเลยแหละนะครับผมท่านผู้ชมอ่ะเปิดไปก่อนนะคนดูนี่พลังลบเพิ่มขึ้นมาละจากเดิมนะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของ แพ็กเกจเนาะที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะฮะก็จะมี เติมเงินสะสมรายสัปดาห์จะเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็น50ได้เป็นโตะ90ได้ ของอัพนะครับผมนะหินศักยภาพนะฮะ เหรียญขั้นสูงอันนี้160ได้ของอัพ rune 220ได้ของอัพทางด้านของ rune ด้วยแล้วก็เป็นทางด้านของเพิ่มค่าความสัมพันธ์นะครับผมนะของโปเกมอนนะฮะแล้วก็250อันนี้ได้เป็นกล่องSV2 นะครับผมนะ เนี่ยเอาไว้เปิดแบบภาพของอัพแต้มพรสวรรค์เนี่ยอันนี้เอาไว้อัพทางด้านของค่าความสัมพันธ์โปเกมอนอันนี้300นะ300ได้กล่อง V1 V2 อย่างละ1กล่องนะฮะมีโอกาสได้เป็น ของแบบพัฒนาร่าง Mega ไอตัว Mega นะครับผมนะ นี่พวกการ์ดอนพวกออริจินมิวนะฮะอาวุธสีแดงเอาง่ายๆอาวุธสีแดงนะท่านผู้ชมนะนี่อย่างละกล่องนะอยู่ที่ดวงล้วนๆไม่ใช่ว่าไม่มีคนได้นะเว้ยมีคนได้นะไอของพวกเนี้ย มาอยู่ที่ดวงของเราแล้วก็อันเนี้ย380ได้เป็นบอลกับเศษนะครับผมนะแล้วก็ของอัพทางด้านของอาวุธนะฮะอันนี้500นะครับผม500เนี่ยได้บอลนะฮะได้ของอัพอาวุธแล้วก็ได้เศษชมพูนะครับผมอัพโปเกมอนตำนานเนาะอันนี้800นะครับผมนะได้บอล30ว่ะอันนี้ได้ หินอเนกประสงค์ชมพู10แล้วก็ได้ทางด้านของเศษโปเกมอนตำนาน200นะฮะอันนี้เป็นของอัพ ประดับเอาเวกนะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นของรายเดือนเนี่ย150ได้ตามนี้300นะครับผมตามนี้เลยโอ้ได้600อยู่นะ600กับ100อยู่แล้วก็อันนี้ได้800นะฮะ200แล้วก็40นะครับผมนะอันนี้600 point ขึ้นไปนะฮะแล้วก็อันนี้900นะครับผมนะนี่300ครบ900ครั้งนะฮะก็จะได้เป็นบอลแล้วก็กล่องอาวุธนะตั้งแต่ V1 จนถึงกล่อง V5 นะครับผมแล้วก็จะเพิ่มเป็นเศษอเนกประสงค์ตำนานกับ โปเกมอนตำนานนะเศษโปเกมอนตำนานมาอีก800กับ300นะครับผมตอนแรกๆถ้าจำไม่ผิดไอสองอันนี้ไม่น่าจะมีนะอันนี้น่าจะเพิ่งเสริมเข้ามาใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับผมนะแล้วก็อันนี้ครับผมนี่ได้ตั้งแต่ V1 จนถึง V6 เลยสำหรับโปเกมอนนะแล้วก็ อันนี้เนี่ยบอล60นะครับผมได้เยอะอยู่อ่ะใครที่มาเล่นใหม่อ่ะช่วงนี้มีเติม50เท่าด้วยนะครับผมนะอันนี้ 1,500 นะครับผม 1,500 ได้เป็นกล่องแบบ V9 นะฮะกล่องตำนานเลยอันนี้แล้วก็ เศษอเนกประสงค์นะครับผมนะนี่ประมาณนี้ อันนี้ของอัพตรานะครับผมนะของอัพตรา 2,000 ได้ของอัพตราได้ชิปได้รูนเลือกได้เลยอย่างละ50กล่องนะครับผมนะนี่ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ของอัพประดับด้วยอันเนี้ยดี50กล่องแล้วอันนี้ 3,000 กับ 4,000 ครับผม 3,000 เนี่ยได้บอล100ลูกนะฮะแล้วก็นี้800 300เนี่ยประมาณนี้ส่วน 4,000 เนี่ยนะฮะได้120ลูกเลยนะคนดู120ลูกเลยแล้วก็ได้เศษไอเนี้ยโคตรคุ้มนะอันนี้นะเศษอเนกประสงค์ชมพูเนี่ยได้มา100เม็ดเลยนะเดี๋ยวผมต้องเติมให้ถึงเพื่อที่จะเอาไอตัว อาวุธให้ถึง30นะครับผมนี่ประมาณนี้เนี่ยฮะศักยภาพนะครับผมแล้วก็ของอัพคอนี่นะครับผมนะแล้วก็อันนี้ สีฟ้าสีชมพูครบเลยประมาณนี้นะผู้ชมสำหรับการอัปเดตนะครับผมนะประจำวันอังคารที่2กันยานะฮะใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาจัดหนักจัดเต็มในรอบหน้า live stream หน้าลืมบอกไป live stream หน้านะครับผมนะประมาณวันที่4นะฮะ อยากให้ผม มา stream ช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับผมนะเพราะว่าเห็นหลายๆคนบอกว่าพี่ตอนเย็น stream ไหมอะไรเงี้ยเผื่อบางคนทำงานหรือว่าเรียนอยู่อะไรอยู่อย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะว่าอยากให้ผม stream ตอนเช้าหรือว่าอยากให้ stream ตอนเย็นเนาะรอบหน้าเราจะมา stream น้องซินเนียกันนะฮะเพราะว่า ติดค้างเพื่อนๆไว้ตั้งแต่ก่อนหน้าที่น้องเสน่ห์จะเข้าละว่าเราจะรีวิวนะครับผมนะแล้วก็จะมา test น้องซินเนียกันเนาะพวกอาวุธอะไรต่างๆนานาก็คือซื้อไว้นะสุ่มไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอบหน้ามาเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม